สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัว วันนี้ผมมีอุปกรณ์ที่จะใช้ในครัวมาแนะนำอีกหนึ่งชิ้นนะครับ นี่ครับซิมม่านะฮะชั้นวางของอเนกประสงค์ในครัวนะ ใครจะวางเครื่องปรุงก็ได้ จะเป็นเขียงจะเป็นอะไรก็ยังไม่รู้นะครับ เพราะตอนนี้ยังไม่ได้เปิดกล่อง เดี๋ยวจะมาแกะกล่องพร้อมกันนะครับ คือมีความตั้งใจว่าจะเอาไปวางเครื่องปรุงนะครับที่อยู่ในครัว บางทีมันวางแล้วมันระเกะระกะนะครับ มันไม่ มันไม่น่าดู มันแบบไม่น่าใช้ และอีกอย่างหนึ่งคือหาไม่เจอ เอาวางตรงนู้น เอาวางตรงนี้ พอจะใช้ทีก็หงุดหงิด หาไม่เจอ เอามาวางที่เดียวกันเลย มันเป็นระเบียบเรียบร้อย มันแบบ มันน่าใช้ ใกล้ๆมือ เครื่องปรุงก็เครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันดูก่อนดีกว่า อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เห็นของนะครับ ผมก็มาแกะพร้อมกันเลยนะ เนี่ยนะครับ ยังไม่ได้เห็น ยังไม่ได้แกะเลยนะ นี่นะครับ อันนี้เป็น น่าจะเป็นคู่มือการประกอบนะครับ ให้มาหนึ่งแผ่นเนาะ แผ่นเดียวนะ โอเค เดี๋ยวผมเอาพวกนี้ออกมาก่อนแล้วกันนะครับ เขาก็ บรรจุหีบห่อมาโอเคนะครับ มีถุงด้วย ตามคู่มือที่เขาให้มานะครับ อุปกรณ์เหล่านี้มันจะมีทั้งหมดประมาณ สิบ ชิ้นนะครับ อ่า อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งชิ้นนะ เป็นเป็นตะขอคล้ายๆเอาไว้ห้อย เดี๋ยวเราจะลองมาประกอบตาม นี่นะครับ ที่เขาบอกนี่นะ คู่มือนี่นะ อันแรกก็น่าจะเป็นอันใหญ่ อันนี้เนาะ แล้วเขาบอกให้เอาอันเนี้ย ไว้ข้างๆนะครับ ข้างๆ อ๋อ อันใหญ่ อันใหญ่ นี่ อันใหญ่นี้นะครับ เสียบข้างๆอย่างนี้ อ๋อ อึ๊บ แน่นหนาอยู่นะ โอเค ต่อไปอ่ะ แล้วก็เอา อันนี้นะครับ เป็นชั้นที่สองเนี่ย มาเสียบเข้านะครับ คือมันสูงอยู่นะ สูงโดยรวมทั้งหมดก็ประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ อ่ะ พอใส่อันนี้เสร็จแล้วเราก็จะเอาขาด้านข้างอันเล็กมาใส่เนาะ ขาด้านข้างเนี่ยมันจะมีด้านหนึ่งที่มันเป็นแบบเรียบๆ ด้านหนึ่งที่มันเป็นแบบรูๆเนาะ เราจะเอาด้านที่เรียบๆเนี่ยออกด้านนอกเพื่อ ความสวยงามนะครับ ก็คือล็อกเขาทำมาอยู่แล้วนะครับ มัน มัน มันไม่สามารถสลับกันได้นะฮะ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตะแกรงตัวนี้นะครับ อยู่บนสุดเลย อันนี้ตามที่คู่มือที่เขาให้มานะ เนี่ยมันจะมีอ่าร่องเนี่ยนะครับ ด้านหลังด้วย เพื่อน่าจะเสียบมีดนะ ผมว่านะครับ นี่ ของเขาก็ลงล็อกง่ายนะครับ เราใช้มือกดกดกดให้แน่นนะครับเนี่ยแข็งแรงนะครับไม่บ้องแบงนะอันนี้ผมพูดเลยไม่บ้องแบงนะครับ ส่วนอันนี้ก็ เอายกอันนี้ขึ้นแล้วก็เสียบลงอย่างนี้น่าจะเป็นที่วางเขียงอะนะฮะ ต้องให้ตรงร่องด้วยนะ ผมชอบที่มันแน่นเพราะว่ามันมันแน่นมั่นคงไงนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นที่ใส่ช้อนใส่ตะเกียบนะครับช้อนส้อมอะไรเงี้ยเอาเสียบไว้ตรงนี้นะครับนี่ อยู่ข้างๆเนาะ หรือใครจะย้ายมาไว้ด้านนี้ก็ได้นะนะครับแล้วแต่ถนัดเลยว่าเออสะดวกทางไหนนะฮะ อ่าครับ ผมว่าเอาไว้ทางนี้ดีกว่าอ่ะแล้วก็ตะขอนะครับเขาให้มามันก็จะมีแบบ นี่เอาเสียบไว้ข้างๆนี้ครับ เอาไว้แขวนพวก มีดปอกผลไม้อะไรอย่างเงี้ย ที่เปิดขวดอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีมีให้สี่อันนะ ให้สี่อันนะครับ ลองลอง ใส่เป็นอย่างนี้ก่อนแล้วกันมาเดี๋ยวจะลองลองยกไปที่ครัวนะครับ น้ำหนักก็โอเคนะ ไม่ได้หนักมากนะครับแต่ว่าแข็งแรงอันเนี้ยดูแข็งแรง นะผมว่าไม่ได้บ้องแบงไม่ได้ก้องแก๊งนะครับอ่ะ ก็อันนี้ก็เป็นครัวที่ผมใช้ทำกับข้าวทุกวันนะเนาะ เดี๋ยวกันนะ ลองขยับไป อืม โอเค พื้นที่ตรงเนี้ยมันกว้างอยู่นะ น่าจะน่าจะยี่สิบกว่าเซนเลยล่ะนะครับส่วนความยาวเนี่ยจากนี่มาถึงเนี่ยก็ประมาณอ่าสี่สิบเซนนะครับสูงประมาณห้าสิบเซนนะฮะช่องว่างตรงเนี้ยมันก็จะสูงอยู่นะสำหรับวางพวกเครื่องปรุงที่มันมีความสูงอันนี้ก็จะลดหลั่นลงมาอีกหน่อยนึงนะครับส่วนข้างบนเนี่ย อาจจะเล็กๆน้อยๆที่วางได้นะครับลองดูนะ ตอนนี้ลองยกตะกร้าเครื่องปรุงมาละอันนี้น้ำมันพืชนะครับน้ำมันพืช อุ้ยใส่ได้พอดีเลยอ่ะเป๊ะ <laughs> เป๊ะเลยอ่ะ ซอสหอยนางรม โอ้อันนี้อาจจะสูงไปอยู่นะครับนิดเดียวประมาณสักครึ่งเซนได้มั้ง นะครับแต่ไว้ข้างบนก็จะแตกอันนี้ควรซื้อขวดเล็กมานะ นะครับ อ่าซอสหอยนางรมเนาะแต่น้ำปลา น้ำปลาใส่ได้ นะครับ ถ้าเป็นขวดเล็กอย่างเงี้ยอ่ะ ใส่ได้สบายเลย นะครับขวดเล็กแบบนี้นะ ใส่ได้นะครับกระปุกเกลือ ข้างบนนี้ยังได้ไอเนี่ย พวกอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็คือข้างบนนี้ได้หมดเลย นะครับ นี่ อ่ะ มันยังเยอะอยู่นะมันใส่ได้เยอะนะผมว่ามัน ก็โอเคอ่ะ มันไม่ได้ล้มง่ายนะครับ อนอกจากอะไรที่มันใหญ่จริงๆเราจะเอามาไว้ตรงนี้ก็ใช่เรื่องเนาะเดี๋ยวมันจะตก ก็โอเคอันนี้ก็ เดี๋ยวลงซ่อมนะ อ่ะลองใส่ซ่อมใส่ช้อน โอเคนะครับมันก็ได้อยู่นะฮะอ่ะ อันนี้สมมุติว่าที่คีบน้ำแข็งอืม ที่เปิดขวด อืมก็ได้อยู่นะอ่ะใครมีเขียงหลายอันก็ได้นะครับใส่เขียงได้ประมาณ สองสาม อันนะครับอันนี้คือ ลองลองเอานี้ออก ก็ได้อยู่นะครับโดยรวมผมว่าโอเคนะใส่ได้เยอะอยู่นะครับอันนี้คือ คือผมใช้น้อยอ่ะประมาณแค่นี้แหละเครื่องปรุงทั้งหมดนะครับอันนั้นก็อยู่ในกระปุกเขาละนะฮะก็ประมาณนี้นะโอเคอยู่นะ อ่ะโดยสรุปนะครับตามความคิดผมว่าโอเคนะครับชั้นวางอเนกประสงค์เนาะจะเอาวางเครื่องปรุงก็ได้นะครับวางเขียงใส่มีดได้ห้อยได้ใส่ช้อนส้อมตะเกียบนะครับแต่เวลาซื้อก็ลองวัด ขวดเครื่องปรุงมาสักมาสักหน่อยนะครับเพราะว่าอันนี้มันนิดเดียวเองอะนะครับ เนี่ยถ้าซื้อขวดเล็กมันก็ใส่ได้อยู่แล้วนะฮะก็มันจะได้เป็นระเบียบแค่นั้นเองเนาะผมว่าโอเคเลยนะครับใครสนใจลองไปดูในลิงก์นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะขอบคุณนะครับสวัสดีครับ